เขารอมาเป็นปี พอถึงฝนแรกเลยก็คือเอาแล้วอึ่งมาแล้วไข่ทุกตัวครับ อันนี้ตัวนี้มันคือจอยแท้คือว่ามีไข่นี่
เฮียเป้ารีวิว
หายากถ้าอยู่แถวในเมืองจะยากหน่อยครับจะบนภูครับเยอะครับเราจะรับซื้อถ้ามาถึงในเมืองประมาณ 450 บาทครับต่อ 1 กิโลอันนี้ใบมะขามครับใบมะขามเราใส่เข้าไป
แต่ใบมะขามมันจะมีแบบความเปรี้ยวๆใช่ไหม
หรือว่าเราจะมีอีกหนึ่งใบที่จะใส่ อันนี้คือใบเสี่ยวจะให้ความเปรี้ยวเหมือนกันครับทางร้านเราจะแตกต่างจากร้านอื่นเพราะว่าของเราจะใส่เจียวบองด้วยเจียวบองด้วยนิดนึงมันจะได้กลิ่นของเจียวบอง อันนี้อึ่งก็คือว่าเราต้มไว้ถ้าเราต้มถ้าสดๆเรามาต้มจะใช้เวลานาน ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงจะเปื่อยอันนี้เราต้มไว้ก่อนเตาแก๊สอาจจะเป็นยุค เครื่องสังคโลกนะครับเพราะใช้งานมานานมาก เขารอมาเป็นปี พอถึงฝนแรกเลยก็คือเอาแล้วอึ่งมาแล้วไข่ทุกตัวครับอันนี้ตัวนี้มันคือจอยแท้คือว่ามีไข่ประมาณสัก 3 นาทีได้ครับไม่เคยกินช้อนตักท้องเลยครับท้องมันจะมีไข่ครับส่วนมากที่กินเขาจะกินไข่มันถ้าไม่มีไข่ลูกค้าจะแทบไม่เอาเลยครับ